สวัสดีครับพี่น้องค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุขคนแฟนเพื่อนแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะครับพี่น้อง วันนี้ที่งาน บริษัทท็อปรายงานยักษ์ใหญ่นะคะ ที่ตลาดลองมาซีเออร์นะคะ เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศค่ะศิลปินหลากหลาย เต็มวงนะคะหมอลำใจเกินร้อยอาแม่สวัสดีค่ะ
เป็นบ่ะ
อันนี้พระเอกลุงเพชรพรพิพา
แต่
standby ตั้งแต่บ่าย 3เลยนะคะ
ที่แรกนึกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วไปไหนแท้6 โมง เอา
Happy Birthday ใครคะ
<laughs>
อยู่ใส่
บลบัต
เอา
บลบัตไหม
มันเกิดมื้ออื่นมันบ่18มันบ่ โอ้ยน้องเออมานะครับพี่น้อง
แต่บ่เลี้ยงแล้วเมื่อกี้บ่เลี้ยงแล้วเมื่อกี้
เออ มื้ออื่นพร้อมนะจ๊ะ อันนี้พระเอกที่นครพอดอิน
พร้อมแล้วแม่พร้อมแล้ว
เออพร้อมแล้ว ป้าเราได้ใส่สูทสีบานเย็นทักแท้ ป้าจะไหนมาท่านหอดอยู่ โอ้ย กะสิหาวสิหันโพดดอก โพดโพโลพิเนียมปวดท้องขึ้นวันนั้นตี แล้วพี่น้องแล้วแต่งหน้าแต่งตา ทางนี้แม่น พระเอกพี่นางเอกแนนพระเอกเกมบอลน้องยาหยี เอาแต่งตัวแล้วนะแม่เขาจะขึ้นแล้วนี่แม่ มึงไง
แล้วเหรอนี่
เอาเร็วๆเลยแม่โอ้ย
แล้ว
เออ
ลาแล้วครับ
โอ้ย
แม่แม็กมาแล้วไป
พระเอกพี่นะแม่อันมีแต่เงินเหรียญแม่ลูกมื้อนี้ แม่มีแต่เงินเหรียญครับ ช่วงนี้อันมันแม่ถูกครับมันจะใกล้ๆสิสิ้นเดือนแล้วเวลากินต้มมาม่าไปก่อนเด้อลูกเด้อ
ก็เอานะครับแม่
ครับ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 โอ้ย พ่อไปแต่งตัวก่อนเขาสิดา มาพี่น้องเรียบร้อยแล้ว เอามา ขอบคุณค่ะโอ้ยเออรอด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  มันต้องสมัยเขาเขียนคิวโกงนี่ ขนาดเลยเด้อนี่ มาพุ่นอ่ะยายบึงกันแล้วพี่น้องเบิ้งพุ่นอ่ะเตรียมตัวแล้วเรียบร้อยแล้วหมอลำใจเกินร้อยวันนี้เจอกันแท้แน่นอน ครับหมอลำหา เออจะมัดขึ้นสูงๆไว้ แซกแซกอีแซกเดี๋ยวปะ อีแซกไปใส่ เอาเตรียมตัวเตรียมตัว อีแซกไปใส่ไปเห็นอีแซก มึงได้ขึ้นบ่เนี่ยอาม อีแซกบ่ได้ขึ้นมันบ่ ใส่อีแซกไปหาแม่สีนวล
ที่สิ่งสถิตที่แห่งนี้ สวัสดีพี่น้องแฟนพี่น้องชาว